สบายดีเอ็ซีทุกคนมาแล้วนำยาล้างจานหาไปไหนอ๋ออยู่ที่นี่เองวันนี้มื่อน,นี้กะสีมารีวิวเนาะนื้อยาละมาแม่นนะสบ,บู่สบ,บู่มาจากต่างเทศเด้อทุกคนชาวกีก็มารีวิวเอ็กซีเบงเนาะว่าหน้าตาชาวกีสิคะอะไรโอ้ยเนาะมื่อนี้กะขวกาก่าแล้วบอบอกงานแต่งเนาะ เนี่คอยมีเงินหลานนึงเนาะคอยชีแตงนาไปมาอื่นเนาะงานดองผัวเก่าว่าเรามาบอกคัดใจเรา,าได้เลยเพราะว่าดองเนี่ยเราหกสิบหลานเ้ยทุกคน เพราะว่าคอยมีเงินละนึงไปช่วยดองพัวกเกานะ่าเนาะเงินกนานึงแล้วมาบอกมู่บ้านนี่แต่งหนามื่อนี้เมื่ออื่นไปดองเนะทุกคนแต่งไหวเนาะงามบ่ทุกคนทางามแต่งหนาตาม้ากีเด้องามบทาาม่ทุกคนทางามเอฟซีทุกคนเม่นบอกว่างามบ่งามช่วยมากไหม <laughs> งามบ่ทุกคนกระแปง้งเบิดแหละเป็นเป็นโรเดอร์เบิดกระแปง้งถ่าเอฟซีบเอฟซฟ้าใครซา,ากีในเดอพอได้ทาอุ้ย ให้ผัวเก่าหมักเนาะใจชาวกีอยากให้ผัวเก่าทิมเมียใหม่มาสาวกีเลยสิไปงานดองผัวเก่าแล้วเอาเมียใหม่เดไปสาวกีแต่งน้านี่งามวะทุกคนชาวกีจะเห็ดจนผัวผัวเก่าของชาวกีปะเมียใหม่มาหาชาวกีเลยเนาะลงจากงานแต่งเลยเนาะชาวกีงามวะเอฟซีทุกคนทางงามเมนบอกเน่เดอติดตามหน่เดอร์กดไลค์กดแชร์ชาวกีหน่เดอ ติดตามา้ากีทุกคลิปเลยเด้อเพราะว่าแากีจะไปดองผัวเก่าเนาะแต่งหน้าง,งามๆเนาะงามบาทุกคนง,งามแหงเนาะสากีนะฮักเนาะอืมวันนี้เลยแกีงามนี่วยไหมคะสวยไหมคนไทย่วย,ยไหมถ้าสวยบอกเลยนะจีบได้นะคะโสดน,นะคะวันนี้จะไปงานแต่งแฟนเก่านะคะแต่งหน้าจะไปงานแต่งแฟนเก่าค่ะ แฟนคลับคนไทยคนลาวคะ่ะถูกใจไหมคะสวยไหมนี่สวยสวยมากสวยมากวันนี้สวยไหมสกีแต่งหน้าให้ให้เอฟซีคนไทยดูเจ้าสบายดีเอฟซีทุกคนนะวันนี้สกีกินมาทาครีมให้เอฟซีเบิง้งว่าสวงามสมได้เนาะวันนี้เนาสนะสกีหน้าทาครีมเนาะทุกคนสกีมาทาครีมเนาะ ชนใจทักได้เตยท,ทุกคนเนาะครีมของซับกีเองเนาะครีมข้าวขมินนะ้นเนาะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวให้ขาวไวขึ้นเนาะไวยิ่งขึ้นเนาะจากวัวเสื้อผิวขาวไซขมิน้นทุกคนสวยสกีสืส่อเน่ฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนช่วยปรับให้ผิวขาวจางใสเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว หลุดลอยดำรอยแดงรอยแตกลายผิวออลาดำกรรมพันธุ์ดำแดดก็ช่วยให้เห็นผลในกระปุกแรกทุกคนช่วยสุกิซื้อเน่นเดอทุกคนโลชั่นบำรุงผิวสูตรหัวเสือ้อขาวไวคิมมามินว้ายช่วยสื่อเดนทุกคนสก,กิจะข้าวคืนเดี๋ยวนีไว้กำลังทาซองวันเห็น เห็ phone, นพลเนาะมัอนี่ทาช่องวันเห็นพลเลยเนาะทุกคน <laughs> สก,กีก็ดีใจเนาะสก,กีก็งามขึ้นอดนนี้เนาะขาวขึ้นเด้อทุกคนว่าสก,กีทาครีมตัวนี้งามบ่กทุกคนทางามทางามสร้างได้เด้อทุกคนสกีฟอร์มรงรงให้เอฟซีไปหอดเพเ่อนเอฟซีเลยทุกคนสกีจะไปหอร์ทเรีนเอฟซีทุกคนกก 4, wn, 4, เลยนกก wn, 4, นเนาะมันมนี้ ทางามกะสั่งได้เดอข้าววะสกีข้าววะทุกคนทาข้าวหันทาข้าวสนใจทักาะสกกีเดอเบอร์วันแอปก็ได้เพราะว่าชาวกีกำลังทา